บอกน้องๆ ตี้ในก๋องสลากตี้หมุนเลข น้องหมุนแฮงๆ ก้า แล้วมาหมุนแก๊กแก๊ก น้องบ่ได้กิ๋นข้าวกา เงินเดือนน้องเต้าใด หมุนหื้อมันแฮงๆ ก้า ลุงซื้อเมื่อใดก็บ่ถูกสักเตื้อ เมื่อใดก็ออกเลขเดิมเลขเดิม ลุงหมดสตางค์ซื้อกับหวยรัฐบาลเนี่ย บ่ถูกสักเตื้อ เมื่อใดก็ออกอย่างเก่า เมื่อใดก็ออกอย่างเก่า ออกหื้อมันใหม่ๆ หน้อยก้า กิ๋นข้าวหื้อมันอิ่มๆ หมุนหื้อมันแฮงๆ บ่ต้องไปฟังใผ ฟังลุงนี่ ซื้อก็บ่ถูกสักงวด หมุนหื้อมันแฮงๆ ก้า ไม่ออกอะหยังก็แล้วแต่มัน อันนี้มาหมุนแก๊กแก๊ก ต๋าย ลุงมีไฮ่เป๋น 10 ไฮ่อะ หมด กับซื้อหวยบ่ถูกสักเตื้อเนี่ย กับหวยรัฐบาลเนี่ย ไปแตงหวยใต้ดินก็จ่ม เน่อ หมุนกั๋นแฮงๆ เน่อ ฝากบอกตวย หื้อเลขมันมาตกเถิงลุงพ่อง ไปกิ๋นข้าวเหีย บ่มีแฮงหมุนอะ ไปกิ๋นข้าวอิ่มๆ ถ้ามีผัว บอกหื้อผัวซื้อกับข้าวลำๆ กิ๋นเหีย หื้อมันอิ่มๆ แล้วก็มาหมุน ลุงก้ายแล้ว แตงเมื่อใดก็บ่ถูก เดือนนึ่ง สูเขาเยียะก๋าน 2 วัน สูจะต๋ายแล้วกา บ่มีแฮงหมุนเนี่ย ฮะ ลุงก็อิดกับสูเหมือนกั๋นแหละ อะหยังหมุนหวยอะ แก๊ก แก๊ก ยังมาหมุนหื้อมันโวยๆ เน่อ กิ๋นข้าวมันอิ่มๆ จะได้มีแฮงหมุน ลุงฝากบอกตวยเน่อ เตี้ย